โอเคนะครับ ต้องกลับสวัสดีทุกท่านนะพวกของเกมมาตอนนี้ผมอยู่กับเกม GTA 5 ออนไลน์นะฮะ วันนี้ผมจะมาซื้อเจ้า ซีคูโร่เสิร์ฟนะฮะ โอเค ไปเริ่มกันเลย 1 ล้านฮะ Register เกมเมอร์ โอเคนะฮะ แต่เงินไม่ลดนะฮะ โอเค ซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะมีนี่ มี VIP Work แบบนี้เป็นต้น เดี๋ยวเรา นี่ ต้องแบบนี้ฮะ เดี๋ยวเราจะสุ่มคนฮะ มา อยู่ในบริการเรา ลองดูเอมนี่ นะฮะ เดี๋ยวนะ There's no free player in the season. เราหายไปหมดฮะ ซึ่งจะถามว่าเอาเงินมาจากไหนฮะ พูดได้คำเดียว ไปเติมมา เดี๋ยวเราจะ เก็บตังค์ก่อน บางคนคิดว่าการที่เราทำแบบนี้เงินจะหายไปหมดเลย ไม่ใช่นะฮะ ก็จะทำให้ดูสำหรับคนที่กลัวว่าเงินจะหายเงินล้านหนึ่งอะ ไม่ต้องหายห่วงกันได้ครับ ซึ่งกลุ่มผมจะชื่อว่า Hop Gamer นะฮะ Choose a new name for you แต่เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะฮะ ชื่อกลุ่มอะ แต่เราก็ต้อง จ่าย 50,000 บาทนะฮะ ไม่ใช่ VP Ability ฮะ อันนี้สามารถทำอะไรได้บ้างเอ่ย อันนี้คืออะไรอ่ะ นี่คือ ขอบคุณ อันนี้คืออะไรอ่ะ ขอบคุณนะอันนี้คือ ไม่รู้อ่ะ ใครรู้ก็บอกได้อ่ะ ผมทำอะไรดี โอเคเดี๋ยวผมเข้าอีก New Season แล้วกัน ผมจะชวนผู้โชคดีมานี่แล้วกัน ไฟล์ New Season ใครจะเป็นผู้โชคดีได้เข้ากลุ่ม Hop Gamer ต้องใช้เงินถึง1 ล้าน แน่นอนฮะ แล้วแต่ผมฮะว่าผมจะเอา คนเวลเยอะหรือเวลน้อย เวลน้อยผมก็เอานะ เวลเยอะผมก็เอา เอาทุกเวลอะสุ่มเอาฮะ คนที่มีเงิน1 ล้านกว่าบาทนะ ก็สามารถซื้อกันได้นะ Register ปุ๊บ เงินไม่หายนะ รู้ได้ไง ดู YouTube มา ตอนแรกผมก็กลัวเหมือนกันแหละ เมื่อไหร่จะเสร็จอะ โอเค มาถึงแล้ว ถึงเวลาเลือกผู้โชคดีแล้วนะฮะ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดี ทำไมอ่ะ จะเห็นชื่อนะว่า เราเป็นชื่อสีเหลือง นะครับ นี่ไง Higher Body Player 1 2 3ปลาฉลามขึ้นบก 4 4 5 6จิ้งจกยัดไส้ แอมเจอรี่จักรจี้หัวใจ ไอแอมเป็นควายเพราะไอหมาตัวนี้ ตัวนี้ฮะ โอเค ไป อินไว้ เรามี3ชั่วโมงฮะที่ ไอ protect คุณเรามี3ชั่วโมง ไอคนที่เราป้องกันอ่ะ จะอยู่ ผู้โชคดีครับ ได้เจอแล้ว เดี๋ยวผมออกจากไปอพาร์ตเมนต์ก่อนแล้วกัน ใครที่งงฮะทำไมเอาชื่อสีเหลืองมาจากไหนเป็นกรอบ ก็ไอ้นี่แหละฮะ เนี่ย กรอบสีเหลืองเนี่ย ก็รู้แล้วใช่ปะ นี่มีคนเวลตั้งพัน ไม่ได้สมัคร สุดยอด ผมเวลแค่9สมัครละ บางคนเขาอาจก็จะกลัวด้วยแหละว่าเงินอาจจะหายอะไรนู่นนี่นั่นนู่น แต่เวลพันผมว่ามันก็น่าจะได้อยู่แล้วล่ะ แต่เขาไม่เอา ก็ไม่รู้อะ ซึ่งตอนนี้ผมติดแคน ไม่ได้ติดหรอกคือ เดี๋ยวแป๊บนึง อยู่แคน เดี๋ยวอีอ้วนนี่น่าเอาสโนว์บอล ไปโยนเข้าหัว ทำไมโยนไม่โดนอีก เอามาให้เยอะ เอามาให้เยอะ เอาไปให้เยอะ ฮะ นี่แหละ เอ้าจุก ดักคือ ไปไหน ไปไหน อันนี้เท่าไหร่ อันนี้เรามีล้าน นะ อันนี้กี่แสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน โอ้ แพงจัง นี่ล้านกว่าเลยนะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน เอ้ย แสนนี่หว่า อ่านเป็นล้านได้ไงเนี่ย ทำไมพวกเราไม่ซื้ออันนี้เนี่ย ช่างมันนะ เดี๋ยว ถ้าเติมใหม่เดี๋ยวค่อยซื้อฮะ ตอนนี้เราเก็บตังค์ล้านหนึ่งไว้ก่อน เดี๋ยวผมเอาไอ้นี่ดีกว่า สเกิร์ไฮโบตี้ สรุปไอ้นี้ไม่เอาก็แล้วแต่อุตส่าห์เชิญไป เดี๋ยวผมเอารถผมมาก่อน รถที่ผมนับถือที่สุด เป็นรถที่ผมนับถือที่สุดเลยบอกได้ เลยว่าเป็น รถที่นับถือที่สุดคันนี้ครับมีแค่คันเดียวในลานจอดรถคันที่ผมนับถือที่สุด แล้วอยู่กับคันนี้มากที่สุดนะ คันนี้เลย ผมจะตั้งชื่อมันว่าไอชื่ออะไรดี ชื่อบูแล้วกันฮะ ชื่อเหมือนแรปเตอร์เลย ชื่อบู เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นแอปเปิลิสก่อน ไปอพาร์ตเมนต์แอปเปิลิสก่อน ถอยถ้าลานจอดรถเราเต็มเดี๋ยวเรามาซื้อที่นี่นะฮะ กดติด แล้วก็เลือก เรามาหาคนนี้โดยเฉพาะนะ เปิดประตูเปิดประตู เปิดประตู ขออย่าเปิดประตู โอเคเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะเอามาให้ท่านผู้ชมดูเฉยๆว่า ไอ้นี่ จะทำไอ้นี่แล้วมันเงินไม่หายนะไอ้ ซีโคโรเซอร์แต่ก็ต้องมีเงิน1 ล้านบาท ในการสมัครนะครับ ซึ่งไม่ใช่มาดูตรงนี้นะไปดูตรงที่มีช่องเนี่ย เดี๋ยวขอดู inventory ก่อนไป inventory มี snack ไหม เดี๋ยวไปซื้อดีกว่า มีเงินเท่าไหร่ แน่นอนเหมือนเดิมครับ ไป เดี๋ยววันนี้ ผมต้องทำแบบนี้อยู่แล้ว เปิดฮูด no สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ไอ้บลูสวัสดีดิ สวัสดีครับ ไอ้สัตว์โอเคบ๊ายบายเจอปืน